เครื่องจ่ายน้ำอัตโนมัติเป็นอุปกรณ์ที่จ่ายน้ำในลักษณะควบคุม โดยทั่วไปจะใช้เพื่อจ่ายน้ำดื่ม และอาจออกแบบมาสำหรับใช้ในบ้าน สำนักงาน หรือสถานที่อื่นๆที่ผู้คนต้องการน้ำดื่มที่สะอาดและปลอดภัย เครื่องจ่ายน้ำอัตโนมัติมักจะมีแท้งน้ำขนาดใหญ่ที่เชื่อมต่อกับสายน้ำหรือขวดรีฟิล น้ำเย็นหรืออุ่นตามต้องการ และจ่ายผ่านพวยกาหรือก๊อกเครื่องจ่ายน้ำอัตโนมัติบางรุ่นยังมีคุณสมบัติต่างๆ เช่นตัวกรองในตัวเพื่อขจัดสิ่งเจือปนออกจากน้ำ ปุ่มจ่ายน้ำหรือคันโยกเพื่อควบคุมการไหลของน้ำ และตัวควบคุมอุณหภูมิเพื่อปรับอุณหภูมิของน้ำ เครื่องจ่ายน้ำอัตโนมัติช่วยให้เข้าถึงน้ำดื่มสะอาดได้สะดวก และยังช่วยลดปริมาณขยะพลาสติกจากขวดน้ำที่ใช้แล้วทิ้ง อย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญคือต้องดูแลรักษาและทำความสะอาดเครื่องจ่ายน้ำอัตโนมัติเป็นประจำเพื่อให้แน่ใจว่าน้ำที่จ่ายออกมานั้นปลอดภัยและถูกสุขลักษณะ
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain.